ทุกคนรู้ไหมว่าแมวทั้ง3ตัวเนี้ย ไม่ใช่สีเดียวกัน วันนี้เราก็เอามาครบเลยนะให้ทุกคนดูนะครับ สีแรกก็จะเป็น Silver Point สีที่2คนนี้ก็จะเป็น Golden Point และคนที่3เห็นสีขาวแบบนี้ก็จะเป็น Solid สีขาวครับผม
นี่นะคะสี Silver Point เนี่ยก็จะเป็นตาสีฟ้านะคะอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็จะมีสีขึ้นที่หน้านิดนึงนะคะนี่ก็จะเป็นเท้าเป็นสีม่วงนะคะเพราะว่าน้องเป็นรหัสสี AS นะคะเป็น AS 1133นะคะก็คือปลายขนจะเป็นสีเทานะคะต้นขนสีขาวปลายขนสีเทานะคะมาที่สีที่2นะคะก็คือสี Golden Shade Point นะคะเป็นแมวสีทองนะคะแต่ว่ามาในรูปแบบของ Point ก็คือจะมีสีขึ้นที่หน้าหูหางขานะคะซึ่งในสีทองเนี่ยก็จะมีรหัสสีหลายแบบมากกว่าของสีเงินนะคะก็อย่างเช่นจะมีสี NY 1133 ก็คือจะเป็น Black Golden หรือว่าจะเป็น AY 1133 ก็จะเป็น Blue Golden นะคะก็คือจะแตกต่างกันไปเวลาสี point ที่แสดงออกมาสีสุดท้ายนะคะก็คือสีขาวฝั่ง solid นะคะก็คือสีนี้เนี่ยจะเป็นตาสีส้มนะคะเห็นไหมส้มแบบส้มตะโกนเลย ก็จะมีตาสีส้มตาสีฟ้าแล้วก็ตาสองสีนะคะเป็น odd eye นะคะก็คือสีนี้เนี่ยจะเป็นตระกูลเนี่ยฝั่ง solid ฝั่ง solid คืออะไรก็คือสีแบบช็อกโกแลต cinnamon blue
บู ไลแลก
lilac แบบนี้นะคะ
ใครอยากรู้มากกว่านี้ก็
เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ <laughs> แต่ว่าวันนี้จะมาอธิบายว่าที่ชอบเรียกตามหากันว่าอยากได้แมวขาวแมวขาวอันนี้คือแมวขาวของจริงนะคะทุกคน
แม่ขาแท้จริงแบบนี้ครับ
แมวขาวตัวจริงเสียงจริงต้องเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้คือแมวขาวเนี่ยจมูกชมพู จมูกชมพูไม่มีขอบจมูกนะคะไม่มีขอบตาด้วยแล้วก็อุ้งเท้าจะเป็นสีชมพู ก็คือน้องเนี่ยจะเป็นขาวแบบขาวทั้งตัวเลยไม่มีสีอื่นมาผสมเด็ดขาดเลยนะคะแต่ว่าที่เห็นเหลืองๆนี่คือ <laughs> ที่เห็นเหลืองๆนี่คืออะไรแบงค์
ข้ามเนี่ย
คราบยังไม่อาบน้ำนะคะ ก็คือน้องเนี่ยกินอาหารหรือว่าอะไรแล้วแบบเลียตัวเองเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นคราบสีเหลืองนะคะก็คือแมวขาวเนี่ย จะดูแลได้ยากหน่อยเพราะว่าน้องขาวแบบทั้งตัวเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมเท้าสีชมพูสำหรับคนนี้นะคะเป็นพ่อพันธุ์สี solid บ้านเราก็คือชื่อว่าเจ้าโพล่านั่นเอง เจ้าโพล่า